เอา อันนี้นะอันนี้ที่ นวด
นวดแล้วนวดแล้ว
โอเค
นวดแล้วนวดแล้ว
เปิดช้าไปหน่อย เดี๋ยวไม่ทันใจเขา
ไม่ใจเลยใจเย็นเนี่ยให้มันขึ้นลูกก่อนเนี่ย หัวมันจะติดไม่ได้อะไร
โอ้ยเหนียวสวยซะด้วย
อะไรมา
โอเค โทษพี่ วางละ นี่นะครับ อ่า ส่งมอบงานก่อนนะครับวันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว สี่หมื่นสองพัน นะครับ ก็ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก็มีการ อ่าเกียร์เกลียวออกนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันไปคับ ตัวห้องเสื้อนะครับห้องเสื้อตัวนี้มาเต็มเหล็กมาเต็ม ก็เดี๋ยวอัดกันยาวๆเพื่อ ให้ดูเมื่อกี้ก่อนเปิดมันจะดังนะครับเพราะว่าเหล็กกับเหล็กตีกันแต่พอมันมี วัตถุดิบลงไปแล้วมันก็จะไม่ดังแล้วนะครับ เอานั้นมาอีกก็ได้พี่ อ่านี่ดูยาวๆเลยนะครับ อันนี้ผมทำเพื่อยาวๆแต่หลายคนนะเอ้ยยาวๆสวยได้เปล่านี่ ยาว นี้หนึ่งรอบนะครับไม่ได้ผ่านการนวดนะครับก็จะป่นๆจะมาให้ดูว่า ผ่านเวลาเมื่อกี้รอบแรกเนี่ยที่เห็นออกมาสวยเนี่ยคือ นวดมาแล้วนะครับ อันนี้คือไม่นวดนะครับนี่นะครับนี่คือไม่นวด เนาะ เดี๋ยว มันจะเปาะนะครับจะขึ้นรูปนะครับ นะครับ เห็นไหมครับขึ้นรูปสวยเหมือนกันนะครับถามว่าหักแล้วเอาไปตากแดดได้ไหมได้นะครับเนี่ยครับแต่เวลาเราบีบมันจะเปาะนะครับ ในคลิปจะชัดเจนมากนะครับ เดี๋ยวผมจะขอไลฟ์สดต่อนะครับ